สวัสดีครับ สวัสดีผู้สมัคร TIC รุ่นที่ 18 ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันเข้าไปดูว่าเราไปตกที่ไหนนะครับสำหรับคนที่รอบินเนาะหลังจากที่จ่ายค่ากองทุนเสร็จแล้วสามารถเข้ามาดูได้ในหน้าระบบได้เลยดูกันเลยครับ ตอนแรกกดเหมือนเดิมครับ กดมุมขวาบนขีด3ขีดครับพอกดเสร็จเนี่ยเราจะดูตรงมุมขวาด้านบนนะครับ มันจะมีรูปเป็นรูปคล้ายๆนาฬิกานะครับ เราจะกดอันที่2นะครับที่เป็นรูปแฟ้มกดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บไล่ลงมานะครับรองสุดท้ายที่เขียนว่าสถานะการเป็นสมาชิกกองทุน กดเข้าไปเลยครับ กดเสร็จรอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะก็จะเด้งมาที่หน้านี้ว่าเรามีการชำระค่ากองทุนไปแล้ว แล้วก็มุมด้านขวานะครับ ตรงช่องดำเนินการนะครับ จะมีรูปเอกสารอยู่ครับ กดเข้าไปเลยครับมาแล้วครับ ก็มันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ข้อมูลนายจ้างบริษัท เราก็มาดูว่าเราตกที่ไหนนะครับ หลักๆก็มันจะมีบอกเขตแล้วก็ภาคบ้านเลขที่นายจ้างอะไรพวกนี้ฮะก็เอาไปค้นใน Chat GPT หรือไปถามในกลุ่มของ TIC ก็ได้นะครับ กลุ่มที่เป็นของกลุ่มแรงงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรุ่นพี่เขามาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็การเข้าดูว่าตกที่ไหนก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ